ก็ขอเจริญพรญาติโยม ทุกคนทุกท่านนะที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ทิมอิสริโก หรือว่าเป็นพุทธศาสนิกชนนะที่ ร่วมทำบุญเนื่องใน การสร้างพระพุทธสุวรรณพรรณวิจิตรก่อนอื่นก็ขอพูดถึงเรื่องของการสร้างวัตถุมงคลที่ระลึกคำว่าวัตถุมงคลที่ระลึกนะที่สร้างแจกญาติโยมที่มาร่วมบุญนี้ที่ระลึกก็หมายถึงว่าพกไว้ติดตัวไว้ระลึกถึงครูบาอาจารย์ทีนี้การระลึกถึงครูบาอาจารย์ก็คือการระลึกถึงคำสอนของท่านดังนั้นวัตถุประสงค์หลักของวัตถุมงคลที่ระลึกก็คือว่ามอบให้แก่ญาติโยมที่มาทำบุญนำไปพกติดตัวไว้เพื่อระลึกถึงครูบาอาจารย์ระลึกถึงคำสอนก็จะได้ปฏิบัติตัวปฏิบัติตนนะได้อย่างถูกต้องตามหลักคำสอนของครูบาอาจารย์วัตถุประสงค์นะที่สร้างวัตถุมงคลที่ระลึกนี้นะนอกจากมอบให้ญาติโยมที่ร่วมทำบุญแล้วก็เป็นที่รู้กันว่าส่วนหนึ่งก็คือนำไปสร้างฐานเพื่อประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่ของวัดละหารไร่ก็คือพระพุทธสุวรรณพรรณวิจิตรนอกจากครูบาอาจารย์สิ่งที่ต้องยกศรัทธาไว้เหนือสุดเลยก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธรูปองค์ใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นที่ตั้งแห่งพุทธานุสติเพราะใครเห็นเนี่ยก็ต้องนึกถึงคุณของพุทธเจ้า ปัจจุบันก็กำลังสร้างฐานที่รองรับ เพื่อที่จะยกประดิษฐานองค์ของพระพุทธสุวรรณพรรณวิจิตรนะสำหรับญาติโยมที่มาวัดละหารไร่ก็จะได้ กราบพระพุทธก่อนนะแล้วก็มากราบสักการะหลวงปู่ทิม ในเรื่องของวัตถุมงคลหรือว่าเหรียญที่ระลึกนั้นเป็นเหรียญที่ให้อารมณ์หรือว่าให้ความรู้สึกเหมือนเราได้คล้องเหรียญที่หลวงปู่ทิมได้จัดสร้างไว้ในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่อันนี้คือความตั้งใจของอาตมาภาพแล้วก็คณะผู้ออกแบบที่อาตมาภาพได้มอบหมายหน้าที่ว่าขอให้เป็นเหรียญที่เหมือนกับเหรียญที่หลวงปู่ทิมท่านสร้างไว้มากที่สุดด้านหลังก็ให้ระบุความชัดเจนว่าสร้างขึ้นในปี 2567 แต่ด้านหน้านั้นขอให้เจริญรอยตามครูบาอาจารย์ที่ท่านได้ออกแบบและก็จัดสร้างไว้อันนี้ก็ถือว่าเป็นที่มาที่ไปของการจัดสร้างเหรียญที่ระลึกเจริญพรบนในปี 2567 จึงขอเชิญญาติโยมทั้งหลาย ร่วมทำบุญ ในการสร้างฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ก็ตามกำลังศรัทธานะก็ขอเจริญพร
สวัสดีครับ ผมรัชกิจเตชะผสมทองนะครับกรรมการ Watlaharnrai ฝ่ายการจัดสร้างวัตถุมงคลหลวงปู่ทิมอิสริโก วาระสำคัญงานบุญต่างๆนะครับ ผมได้รับการแต่งตั้งตั้งแต่ปี 2555 นะครับซึ่งหลวงพ่อเชยได้มอบหมายให้การจัดสร้างวัตถุมงคลหลวงปู่ทิมเพื่อ มอบเป็นที่ระลึกให้แก่สาธุชนที่ร่วมสร้างหลวงปู่ทิมองค์ใหญ่ นะครับจนถึงการพัฒนาวัดจนถึงการซื้อที่ดินวัดจากเนื้อที่ 8 ไร่เศษจนถึง 254 ไร่ในปัจจุบันหลังจากที่หลวงพ่อท่านได้มรณภาพไปแล้วนะครับ ทางคณะสงฆ์ก็ได้แต่งตั้งท่านพระมหาสุเรศสุรเตโชท่านเจ้าวาดองค์ปัจจุบัน นะครับก็ได้ดำเนินการในการ รอพระอุทององค์ใหญ่และทำการจัดสร้างส่วนฐานเพื่อจะนำพระอู่ทองใหญ่ประดิษฐานขึ้นในปัจจุบัน นะครับจนถึงปัจจุบันนี้ผมก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นกรรมการฝ่ายออกแบบวัตถุมงคลหลวงปู่ทิมเป็นวาระที่2ในยุคของท่านพระมหาสุเดช นะครับเพื่อนำรายได้มาจัดสร้าง พระอู่ทองใหญ่และการบูรณะวัดสิ่งต่างๆนะครับภายในวัดด้วยครับในอดีตเนี่ยตั้งแต่ยุคในปี 2555 นะครับก็ได้มีการออกแบบวัตถุมงคล ใน ตั้งแต่เหรียญล็อกเก็ต นะครับรุ่นแรกเลยแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเหรียญเจริญพรล่างปี 2555 นะครับเหรียญผูกพัทเสมาย้อนยุคปี 56 แล้วก็เป็นเหรียญเจริญพรบน พระขุนแผนผงพายกุมารพระศิวลีรูปหล่อ หลวงปู่ทิมนะครับในปี 2557 จนสืบเนื่องปี 2558 ก็จะเป็นเหรียญห่วงเชื่อม นะครับเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังคงทำหน้าที่ในการออกแบบวัตถุมงคล หลวงปู่ทิมที่เรียกว่าเป็นการย้อนตำนานเหมือนที่สุดของวัดละหารไร่นะครับการออกแบบวัตถุมงคลนะครับในยุคของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเชยหรือพระครูวิจิตรธรรมาภิรัตน์เรียกว่า วัตถุมงคลย้อนยุค นะครับคำว่าย้อนยุคเนี่ยจะเป็นการออกแบบที่นำนะครับ รูปแบบเหรียญของหลวงปู่ทิมแต่มาจัดวางนะครับองค์หลวงปู่ทิมเนี่ยให้มีความสวยงาม ทันสมัยเหมือนกับยุคในปัจจุบันนะครับถึงเรียกว่ามีการย้อนยุค แต่ในยุคของท่านพระมหาสุเดชท่านได้กำชับว่าให้มีการจัดสร้างเหรียญวัตถุมงคลหลวงปู่ทิมที่มีความเหมือนนะครับในยุคของหลวงปู่ทิมมากที่สุดให้กลับคืนสู่วัดดังนั้นการออกแบบเหรียญย้อนตำนานเนี่ยด้านหน้านะครับจะมีความเหมือน นะครับไม่ว่าจะเป็นองค์หลวงปู่ทิมหรือปีพศวันที่ต่างๆจะเหมือนในยุคปี 17 และ 18 เริ่มตั้งแต่นะครับเหรียญเสมา ปี 65 เป็นต้นมาจนถึงเหรียญเจริญพรล่างนะครับเหรียญเจริญพรบนและพระคุณแผน นะครับ โดยสร้างความชัดเจนไว้ที่ด้านหลังคือปีพศในปัจจุบันนะครับที่เรียกว่าย้อนตำนาน วัตถุประสงค์หลักนะครับในการจัดสร้างเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมปี 2567 ที่เรียกว่าย้อนตำนานนะครับ 1. นำไปจัดสร้างนะครับฐานพระอู่ทององค์ใหญ่ 2. นำมาเพื่อการบูรณะอุโบสถของวัดละหารไร่นะครับที่เรียกว่าสมโภช50 ปี นะครับของวัดละหารไร่จังหวัดระยอง 3. วัตถุประสงค์ในการบูรณะหลวงปู่ทิมองค์ใหญ่นะครับซึ่งมีการสร้างเสร็จเมื่อปี 2557 ซึ่งปัจจุบันนี้ปี 67 ก็รวมแล้ว 10 ปีนะครับที่องค์หลวงปู่ทิมองค์ใหญ่จะมีรอยแตกร้าวรอยลานและทองคำที่มีการหลุดล่อนลงมานะครับซึ่งทางวัดก็นำรายได้วาระกฐินปี 67 นี้นะครับจะนำมาบูรณะองค์หลวงปู่ทิมองค์ใหญ่ในปี 68 ด้วยสำหรับการออกแบบเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมย้อนตำนานปี 67 รุ่นเจริญรุ่งเรือง จึงมีเนื้อพิเศษที่เรียกว่าเนื้อฉนวนหน้ากากเงินลงยาจีวรเหลือง ซึ่งเป็นการมอบให้แก่ผู้ร่วมบุญเจ้าภาพเสาฐานพระอู่ทององค์ใหญ่ขออนุโมทนาบุญแก่ท่านเจ้าภาพทุกท่านที่ร่วมบุญงานใหญ่ในการครั้งนี้ด้วยครับ